เมื่อเราจะเข้าสวน ไปสวนกันดีกว่า ไป เราเอารถยนต์ไปนะฮะ ไปฮะ โกโก้ฮะ ฝนจะตกเลยนะ เราจะมาฟื้นฟูที่นี่ อยู่แล้ว ถ่ายวิดีโอนะคะแม่
เนาะ อันนั้นอันนี้ก็ต้องเอา
เออเออว้ายมด ห้างห้างมดแดง
อ่ะกูกลับบ้านก่อนเนอะ อ่ะแล้วถ้าถึงเวลาอยู่จะไอ้ฟิล์มของนี่เนอะ ถ้าถึงเวลาปิด กินน้ำก่อนแรกเดี๋ยวมันจะมาเย็นจะมาอร่อยอ่ะ
อันนี้คือเอาอันนี้มาเป่าลม
นี่มันเป่าต้นไม้เป่าใบไม้
บรรยากาศ
เก็บหลังอายุช่วยกันยกไหมเนี่ย
นี่เราก็ม้างกันนะคะ ปวก ว้าว
มีโจมว่ามันมีก็บ่อน้ำ ได้ห้าบ่อนี้แล้ว
เหี้ยไม่งคักอยู่เลยเนี่ย เกลือเกลือเอาไว้ไหนดี ไม่ให้ข้าวหวานแล้ว
ก็น้อยนะ เอาหาใส่เลยว่าโอ้อันนี้มีสตางค์แน่
อย่าเพิ่ง
ไอ
เนี่ยนะตากับมัวเว้ย
ลุงโลกนี่มันอาทิตย์
เข้ามาในการนวดค่ะ ใช่ไหม อันนี้ต้องแช่เข้ามาเนี่ย
หัวเขาแปลงไงทั้งพวกแล้วคนตัวหัดเขาเบี้ยวตรงบนอ่ะ เขาเปลือกไข่นะฮะ พวกมันนะครับ
วันที่หนึ่งค่ะ วันนี้เราจะเก็บของกลับบ้านก่อน ฝนตกเย็นไม่ร้อนดีมาก แต่ว่าตอนนี้มันมืด มาวันใหม่ พรุ่งนี้นะคะ
เดี๋ยวไปบ้านต้องก่อนนะ
ค่ะได้เลย
อยู่ข้าวอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวไปหาซื้อของกิน หาโมงสี่สิบแล้ว
ก็สองคำตัวเดี๋ยวตัวนั้นบ้างนะ
ครับ
เราสองคนนะ
ครับ